อู้นะครับแผงเข้าไปแล้วบนแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงนะครับ เอามาให้พระอาจารย์นะครับ อ่า อันนี้ก็คือมา ถวายเพิ่นส่วนหนึ่งนะครับเพิ่นก็ซอยอนุเคราะห์ส่วนหนึ่งคือ อ่าเนี่ย บ่อยาก คนกลับเพราะว่าลูกคือลูกค้าหนึ่งเพิ่นบ้านได้พร้อมนี่ครับ ปั๊ม ตัวใหญ่เลย อ่ะเดี๋ยว นี่ครับ สองนิ้วนะครับตัวนี้สองนิ้ว อ่านี่หกสิบห้าเมตรลงในหกสิบห้าเมตร โอ้ตัวนี้ พันห้าร้อยวัตต์เลยครับ นี่ บักใหญ่เลยไอ้พระอาจารย์พิเศษเลยครับ พันห้าร้อยวัตต์ นะครับพันห้าร้อยวัตต์ เบลอเวลาเลย ถวายพระอาจารย์คนหนึ่ง อ่าผมเข้าใจว่าตามันเป็น พันวัตต์นะครับตัวนี้พันห้าร้อยวัตต์เลยสองแรง สองแรงแต่ว่าแผงสองแผ่น พันห้าร้อยวัตต์ครับผม อันนี้เป็นโปรหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ อ่าได้ครบชุดพร้อมใช้งานแผงสองแผ่นเขายกไปแล้วแผงสองแผ่นเนาะอันนี้ก็มี สายกันฟ้าผ่า อ่าแท่งกาว แล้วก็ฝาปิดบ่อมีเชือกครบชุดพร้อมใช้งานแล้วก็สายใหญ่ อ่าฝนตกอย่างแห้งนะครับต้องว่าดังเนี่ยนะครับ เนี่ยสามคูณสองจุดห้า นี่ สามคูณสองจุดห้า square นะครับ ยาวห้าสิบเมตรแล้วก็ลงตู้ control เนี่ยเรียบร้อย แผงนะครับ นี่มันอาอยู่ที่วัด วัดป่าหลวงนะครับของพระอาจารย์สามารถนะครับผมที่เพิ่นเคยไปเอาชุดไฟก็เลย แวะมาส่งเพิ่นนี่ครับนี่ ปั๊มตัวใหญ่เลยพันห้าร้อยวัตต์นะครับสองแรง นะครับสองแรงเนาะ เนี่ย พันห้าร้อยวัตต์นะครับพันห้าร้อยวัตต์เลยตัวใหญ่เลยนะครับตัวบักใหญ่เลย ต่อสีก็คือ ดำจะเป็นยูนะครับน้ำตาลจะเป็น วี ขาวจะเป็น ดับเบิล นะเดี๋ยวผมให้เบิ้งเบิ้งในคลิปมาเลยนะครับ นี่คือขาว ขาวจะเป็น ดับเบิล นะครับขาวเป็น ดับเบิล นะครับ ดำนี่เป็น วี นะครับดำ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 นี่ไปต่อ วี นะครับดำไปต่อ วี ดำไปต่อ ยู โอ้ขออภัยผิดสองรอบแล้ว ดำไปต่อ ยู นะครับดำไปต่อ ยู นะครับ ดำไปต่อ ยู นะครับ น้ำตาลไปต่อ V นะครับน้ำตาลไปต่อ V นะครับผม ขาวนี้ไปต่อ W อันดับแรกนะครับคือไปต่อ W ก่อนนี่ให้ลงกล่องลงตู้คอนซูเมอร์เนี่ยไปต่อ W ก่อน สำสำหรับดำกับน้ำตาลนี่สามารถสลับกันได้ถ้าผิดทางก็คือปั๊มสมุนกลับทางน้ำสิไหลคอยแค่นั้นเองแต่ว่าที่ผม ไล่ให้นี่ก็คือถือแล้วนะครับน้ำตาลนี่น้ำตาลนี่เป็น V น้ำตาลเป็น V นะครับดำเป็น U นะครับผมเนี่ย U V W ง่ายๆนะครับผม นี่ก็ไม่พาอาจารย์นี่เป็นโปรชุดสองนะครับท่านใดสนใจก็คือเบิร์ดเขตเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพียงห้าสิบชุดเท่านั้นครบชุดพร้อมใช้งานทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับนี่ มีสายแผงใส่ยังให้เรียบร้อยนี่ ความใช้งานอันนี้รับแผงแล้วก็ต่อสายปั๊มสอดเข้านี่นี่ สอดเข้าไปนี่แล้วก็ไปเข้าในกล่องนี่ เปิดฝาออกแล้วก็ต่อนะครับเส้นหนึ่งมันจะเป็นร่องหนึ่งเอาไว้ต่อลูกร้อยถ้าท่านใดใส่ลูกร้อยก็ต่อลูกร้อยอันนี้บ่ได้ใส่ก็บ่ต้องใส่นะครับผมนี่ ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่ออีกตามคิวเพิ่นนะครับ หากคลิปนี้ก็บ่ยาวเพราะฝนตกพี่น้องแห้งเลย นะฝนไม่ต้อนรับสงกรานต์ นี่ท่านที่เพิ่นพาพระอาจารย์ไปอยู่ร้านเนาะไอ้ที่ปั๊มไว้ให้บิดตอนนั้นสามแรงกว่าเนาะ
ครับ
ที่ว่าพี่พี่แห้งบ่เป็นไง
แห้งครับเต็มท่อสองนิ้วเต็ม
เต็มท่อสองนิ้ว
ครับ
อันนี้มาส่งพระอาจารย์อีกชุดหนึ่งนะครับ อ่าถวายเพิ่นน้ำส่วนหนึ่งแล้วเพิ่นก็ซอยอีกส่วนหนึ่งนั่นแหละ นะครับก็วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง <laughs> อ่า สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับแค่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่านั้นเพียงห้าสิบชุด แต่ว่าของพระอาจารย์นี่กรณีพิเศษนะครับจริงๆจะได้แค่พันวัตต์ของพระอาจารย์นี่พันห้าร้อยวัตต์นะ ได้เบิ้ง โอ้โทรศัพท์ผมนี่ครับ พันห้าร้อยวัตต์นะครับ พี วาย พี พี อ่านี่ อืมพันห้าร้อยวัตต์เนาะ นะครับ อืม อ่ะถือว่าชัดเลยหน่อย ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ เอาสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์เดี๋ยวไปต่อส่งแผงเพิ่นอีกนะครับนี่ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในทั่วโลกที่บอกทั่วโลกอะคือคนไทยไปเฮ็ดงานต่างประเทศนี่แหละ แล้วก็โทรสอบถาม โอนเงินไปมาติดตั้งให้พ่อแม่อยู่นี่นะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก กันตภณโซลาร์เซลล์ เอา ลูกค้าก็โทรมาย่ามฝนตกฟ้าฮ้องนะ นะครับ อ่ะ ขอบคุณครับผม